นักบวชสาวผู้ลืมตาตื่นจากห้วงลึก Specter the Unchained โอ้สวัสดีครับผม อยู่กับผม Yimwan คนดีคนเดิมอีกแล้ว ที่ผมพูดไปเมื่อกี้ก็คือนิยามที่ผมเรียก Specter ในร่างนี้นั่นเองครับผม เพราะว่าในมุมมองผมนี่คือร่างที่ตื่นรู้แล้วของตัวนาง โอเค เรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับตัวนาง แล้วก็ skill ของตัวนางดีกว่าว่าทำอะไรได้บ้างในเกม Arknight ของเรา Let's go โดยที่ Specter ในร่างนี้นะครับ จะเป็น Specter คนเดิมเลยที่เราเคยใช้กันในร่าง ห้า ดาว แต่นี่จะเป็น Specter ในร่าง หก ดาว ซึ่งเหตุการณ์ที่ทำให้เธอนั้นกลายมาเป็น Specter the Unchained ก็ต้องย้อนกลับไปที่อีเวนท์ที่มีชื่อว่า Stultifara Navis ครับเป็นอีเวนท์ที่ทำให้ตัวเธอนั้นปลดปล่อยตัวเองจากความบ้าคลั่งได้ครับ แล้วก็ได้กลายเป็นร่างใหม่ที่มีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ครับ หรือก็คือ Specter the Unchained หรือคือผู้ปลดโซ่ตรวนแห่งจิตใจของตัวของเธอเองครับ โดยที่ Specter ในร่างนี้นะครับ จะยังคงมีความเยือกเย็นดุดัน แล้วก็เต็มไปด้วยพลังครับ เธอมีมุมมองในแบบศิลปินเช่นเดิมครับ แล้วก็มองทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ครับ เป็นศิลปะครับ ไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้การทำลายล้าง หรือแม้แต่การนองเลือดเช่นกันครับ ความสนิทสนมต่อ Abyssal Hunter ของเธอก็ยังคงแน่นแฟ้นครับ และเธอยังเป็นหนึ่งในกำลังหลักครับ ในการต่อสู้กับเหล่าซีบอนเช่นเดิมครับผม Specter the Unchained นะครับ เป็น Specialist นะครับ สาย Door Keeper ครับ โดยที่ trait ของสาย Door Keeper นั้นก็คือ เมื่อถูกโจมตีจนเลือดกลายเป็นศูนย์ครับ จะยังไม่ออกจากสนามครับ แล้วจะเปลี่ยนเป็นร่างตัวแทนครับ โดยที่ร่างตัวแทนของ Specter ครับ จะมีบล็อกเท่ากับศูนย์ครับ แล้วก็จะอยู่เวลา ยี่สิบ วิครับผม talent ที่หนึ่งนะครับ จะได้มาตั้งแต่ต้นครับ ก็คือร่างแยกของ Specter นะครับ จะ slow ศัตรูโดยรอบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ แล้วก็สร้างความเสียหาย art ต่อเนื่อง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ แล้วก็เมื่อขึ้น Elite สอง ก็จะได้ Max เอช พี ให้กับทีม Abyssal Hunter ทั้งทีมครับผม skill ที่หนึ่งของ Specter the Unchained นะครับ The Skill to Survive นะครับเมื่อใช้ skill ครับจะส่งผลต่อระยะ เก้า ช่องรอบตัวครับเมื่อกดใช้ skill ครับ skill จะทำการแลกเปลี่ยน Max เอช พี ของตัวเองกับเพื่อนร่วมทีมที่มี Max เอช พี น้อยที่สุดครับในระยะ แล้วก็เพิ่ม เอ ที เค ให้กับตัวเองครับ โดยที่เลเวลเจ็ดนะครับจะมี เอช พี เริ่มต้นอยู่ที่ สิบ หน่วยครับ และใช้ เอช พี สี่สิบ หน่วยในการกดใช้ครับ โดยที่ เอ ที เค ที่จะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนใน Master สาม นะครับ เอช พี เมื่อลงสู่สนามครับ จะได้ ยี่สิบห้า หน่วยครับ แล้วก็เมื่อต้องใช้งานนะครับ จะอยู่ที่ สามสิบห้า หน่วยครับผม เมื่อ skill ทำงานนะครับ จะทำการแลกเปลี่ยน Max เอช พี เช่นกันครับ แล้วก็ เอ ที เค ที่ได้ครับ จะเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ โดยที่ skill นี้จะทำงาน ยี่สิบห้า วินาทีครับผม skill ที่สองครับ The Thirst to Survive ครับ เมื่อเปิดใช้งาน skill ครับ จะเพิ่ม เอ ที เค ให้กับตัว Specter ครับ แล้วก็ได้ Attack Speed เพิ่มขึ้นครับ ให้กับตัวเธอเอง เมื่อ skill ทำงานครับ เลือดจะไม่ต่ำกว่าหนึ่งครับ เช่นเดียวกับ skill ของ Specter ร่างก่อนหน้านี้ครับ หลังจากระยะเวลาหมดนะครับ จะเอ่อจะออกจากสนามครับ แต่ก็อย่างที่บอกครับ สาย Door Keeper ก็คือเมื่อออกจากสนาม เมื่อจะต้องออกจากสนามครับ จะเรียกตัวร่างแยกมาแทนที่ครับ โดยที่เลเวลเจ็ดนะครับ เมื่อลงสู่สนามครับ จะได้ เอช พี เริ่มต้นอยู่ที่ ยี่สิบห้า หน่วยครับ แล้วก็ เอช พี ที่ต้องใช้คือ สามสิบห้า หน่วยครับ เอ ที เค ที่ได้ได้ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ Attack Speed ได้ สามสิบสี่ หน่วยครับ แล้วใน Master สาม ครับ เมื่อลงสู่สนามครับ จะได้ เอช พี เริ่มต้น ยี่สิบห้า หน่วยเช่นกันครับ แล้วก็ เอช พี ที่ใช้ก็คือ สามสิบห้า หน่วยเช่นกันครับ แต่เมื่อกดใช้งานครับ จะได้ เอ ที เค เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็จะได้ Attack Speed เพิ่มขึ้น ห้าสิบ หน่วยแทนครับ แล้วก็ที่ เลเวลเจ็ด skill จะทำงาน สิบเจ็ด วิครับ แล้วส่วนที่ Master สาม skill จะทำงานอยู่ที่ ยี่สิบ วิครับผม ที่สามครับ The Pressure to Survive นะครับ เมื่อกดใช้งาน skill ครับ จะตีช้าลงครับ หนึ่ง วิครับ แล้วก็จะเพิ่ม เอ ที เค ให้กับตัวเอง เพิ่ม Max เอช พี ให้กับตัวเองครับ และตีศัตรูตามจำนวนบล็อกของตัวเองครับ ถ้าศัตรูครับมีเลือดมากกว่าตัวเองครับ จะทำ damage เพิ่มเติมครับ แต่ถ้าน้อยกว่าครับ ก็ตัวเองก็จะเสียเลือดครับ โดยที่ skill นี้ผมมองว่าเป็น skill ที่แปลกมากๆเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมบอกก่อนว่าแต่ละระดับเป็นยังไง คือที่เลเวลเจ็ดนะครับ จะได้ เอช พี เริ่มต้นครับ อยู่ที่ ยี่สิบ หน่วยครับ เอช พี ที่ใช้เนี่ยคือ สี่สิบ หน่วยครับ แล้วก็เมื่อกดใช้งานเนี่ย เอ ที เค จะได้ที่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ Max เอช พี เนี่ยจะได้ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็ damage เพิ่มเติมที่ทำได้เนี่ยก็คือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็เลือดที่เสียนะครับ ก็คือ สามเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็ส่วนใน Master สาม เนี่ย มันจะได้ เอช พี เริ่มต้นที่ ยี่สิบห้า หน่วยครับ แล้วก็ เอช พี ที่ใช้ก็คือ สี่สิบ หน่วยเท่าเดิมครับ เอ ที เค ที่ได้คือ สองร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ Max เอช พี ที่ได้คือ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ damage ที่ ทำเพิ่มเติมนะครับ จะอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็เลือดที่เสียคือเท่าเดิมครับ สามเปอร์เซ็นต์ skill ทำงาน ยี่สิบห้า วิ ที่ผมรู้สึกแปลกก็คือ คือ คือมัน มันแปลกตรงที่ว่า อ่ะ มัน มันเพิ่มพลังโจมตีให้ตัวเองเยอะก็จริงครับ แต่ว่า คือ คือทำไมอ่ะ ทำไม คือทำไมเราต้องเสียเลือดด้วย สามเปอร์เซ็นต์ คือ คือมันมีเพิ่ม Max เอช พี ให้ตัวเองอ่ะ อยู่แล้ว แล้วคือก็บอกอยู่ว่า skill มันก็บอกอยู่ว่าถ้า ตัวที่สู้ด้วยเลือดน้อยกว่าตัวเองครับ จะเสีย เอช พี สามเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งมันโคตรที่จะไม่ปกติเลยในมุมมองของผมนะ คือมันแปลกมาก คือทำไมเราต้องเสียเลือดให้กับอะไรอย่างนี้ด้วย คือถ้ามันไม่เสียเลือดแต่เปลี่ยนเป็นแบบ เอ่ ทำให้แบบไม่ได้รับผล heal หรือได้รับผล heal ลดลงครึ่งหนึ่งอะไรเงี้ยผมพอเข้าใจได้แต่แบบทำไมเราต้องเสียเลือดเพราะในเมื่อ skill แบบเนี้ยมันเหมาะเอาไปตบบอสอะแต่คือคือขึ้นชื่อว่าบอสอะคือบอสมันอาจจะฆ่าเราได้ก่อนก็ได้คือต่อให้แบบเลือดเยอะมากๆนะผมก็ไม่ได้มองว่ามันจะทน damage บอสได้ทุกตัวคือถ้าโดนปริออดแทงผมเดาว่าไม่เกินสามทีลงไปคุยกับรากมะม่วงแน่นอน โอเคช่างช่างมันนะนั่นแหละครับความสามารถของ skill มันมีประมาณนี้ โมดูลของ Specter the Unchained ครับมีสองโมดูลครับคือโมดูล X แล้วก็โมดูล Y ครับ โดยที่โมดูล X นะครับเมื่อใช้ครับที่ stage ที่หนึ่งครับร่างแยกของ Specter ครับจะเพิ่ม เอ ที เค ครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ stage ที่สองครับจะลดความเร็วเคลื่อนที่ของ unit เอ่อ unit ต่างๆครับลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็ทำ damage art เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ทุกวินาทีครับแล้วก็เมื่อกลับสู่ร่างปกติครับจะได้ เอส พี คืนทันทีครับแปดหน่วยครับแล้วเมื่อ stage ที่สามนะครับเอ่อร่างแยกก็จะลดความเร็วเคลื่อนที่ของศัตรูลง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็สร้างความเสียหาย art หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับทุกๆวินาทีแล้วก็เมื่อกลับร่างปกติครับจะได้ เอส พี คืนมาสิบห้าหน่วยนั่นเองครับผม ส่วนในโมดูลที่สองโมดูล Y ครับก็คืออ่า stage ที่หนึ่งครับร่างแยกเอ่อร่างแยกครับจะมี เอช พี เพิ่มขึ้นครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ stage ที่สองครับเอ่อเมื่ออยู่ในทีมของ Abyssal Hunter ครับ ทุกคนจะเพิ่ม Max เอช พี เพิ่มขึ้น จาก ยี่สิบ ครับเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มอัตราการ regen เอช พี ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ครับต่อวินาทีใน stage ที่สามครับเมื่ออยู่ในทีม Abyssal Hunter เช่นเดียวกันครับ Max เอช พี จะเพิ่มจาก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็เพิ่มอัตราการ regen เอช พี ครับจาก ศูนย์จุดสาม เป็น ศูนย์จุดห้า หน่วยต่อวินาทีครับผม โดยสรุปแล้วนะครับ Specter ในร่างนี้ครับเป็นหนึ่งใน key สำคัญของทีม Abyssal Hunter เช่นกันครับแล้วก็ตัวเธอในร่างนี้ก็ค่อนข้างมีความหลากหลายในการเล่นครับสามารถพลิกแพลงได้หลากหลายสถานการณ์แล้วก็เป็นสาย Door Keeper ครับที่มีค่อนข้างน้อยครับในเกมณปัจจุบันถึงจะน่าเสียดายที่ตัวเธอนั้นเป็น limited ก็ตามแต่ก็ผมยังมองว่าตัวเธอนั้นก็ยังคงน่าใช้เหมือนกันครับในสมัยนี้ แต่อาจจะไม่ได้แบบดีเวอร์ขนาดนั้นอาจจะไปใช้ตัวอื่นอาจจะได้กว่าเพราะว่าสาย Door Keeper มันก็มีจุดบอดตรงที่ พอกลายเป็นร่างตุ๊กตาเนี่ยมันจะบล็อกศูนย์ครับอันนั้นคือข้อเสียของสายนี้จริงๆต้องทำใจสำหรับคนที่เล่น ถ้าจะเล่นก็ควรมีตัวที่บล็อกอยู่ข้างหลังหรือไม่ก็คุณมั่นใจว่า ร่างตุ๊กตาเนี่ยสามารถทำ damage มากพอหรือ slow ศัตรูมากพอที่จะทำให้ศัตรูเนี่ยตายก่อนที่จะหลุดจากระยะของการ slow ของเรานั่นเองครับผม อ่ะมาถึงช่วงพูดคุยท้ายคลิปแล้ว สวัสดีครับเป็นไงบ้างครับผม Yimwan ทุกคนสบายกันดีเนาะ ก็คลิปนี้ผมไม่รู้ดิผมรู้สึกว่าคลิปนี้ผมทำออกมามันรู้สึกดูชุ่ยไปหรือเปล่า ผมพูดไม่ถูกจริงๆนะคือไม่รู้สิมันมันมันเหมือนเป็นคลิปบ่นมากกว่าอ่าโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวบอกเหตุผลก่อนว่าทำไมลงคลิปช้านะจริงๆอ่ะคลิปเนี้ยมันควรเข็นออกมาตั้งแต่เมื่อวานละ แต่ว่าคือเรื่องอ่ะมันเกิดขึ้นเมื่อวันจันทร์ผมอ่ะไปมหาลัยไปทำกิจกรรมเพื่อเก็บ คะแนนกิจกรรมนะให้มันครบๆไป แล้วคือทำวันนั้นมันล้าร่างกายคือคือเขาให้ไปยกของไงแล้วคือมันยกอ่ะยกยกเยอะมากๆเพราะว่าผมมาวิ่งไปกลับหลายอย่างหลายรอบด้วย แล้วก็คือผมอ่ะไม่ได้กล้ามเนื้อช่วงบนไม่ได้แข็งแรงเท่ากับกล้ามเนื้อช่วงล่างช่วงขาเงี้ยมันจะแข็งแรงกว่า ก็เลยเมื่อยตัวก็เลยทำให้ไม่ได้อ่าทำคลิปภายในวันจันทร์เพราะในความเป็นจริงอ่ะผมอ่ะต้องอัดส่วนต่างๆอ่ะภายในวันจันทร์แต่ว่ามันกว่าจะกลับบ้านมันก็เย็นมันก็มืดแล้วอ่ะเออมันล้ามากๆก็เลยตอนแรกว่าจะทำเมื่อวันอังคารแต่ก็ดันนะนั่งพักเพลินแล้วก็ ฟาร์มไอ้นี่ของเพชรไว้เปิดอาวุธตัวสเกิร์ตของเกนชินด้วยมันก็เลยลืมทำคลิปเออก็ก็เลยแบบไม่ได้เข็นคลิปออกมาผลสรุปก็คือนั่นแหละคลิปมันเลยออกมาวันเนี้ย ก็ต้องขอโทษด้วยเนาะท่านผู้ชม เอ่อจะว่ายังไงดีอะในมุมมองผมผมมองว่าตัว Specter ในร่างเนี้ยก็เก่งนะเก่งเก่งมากๆเลยด้วยเป็นหนึ่งใน keyword สำคัญในการทำให้ทีม Abyssal Hunter เก่งขึ้นเลยไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มค่า เอช พี ให้กับทีม Abyssal Hunter ทั้งทีม เอ่อทำให้ เอส พี ของเพื่อนร่วมทีมเนี่ยเอ่อเพิ่มไวขึ้นเนาะ ตั้ง ศูนย์จุดห้า หน่วยต่อวิเลยนะผมมองว่ามันช่วยได้ระดับนึงเลยนะจะไม่ เอช พี ที่ได้ทำให้ผล heal ของกราเดียเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ทำให้ตัวของเอาปิปี้เนี่ยเออเลือดเยอะขึ้นถึกขึ้นเนาะ เออมันก็ไม่ได้มีอะไรมากก็คลิปนี้อาจจะทำออกมาดูห่วยบรมเนาะ เออผมผมผมว่าผมน่าจะพอแค่นี้ก่อนนะคนดูอาจจะไม่ได้อยากฟังผมบ่นแล้วแหละคลิปนี้อาจจะยาวเป็นพิเศษหน่อยนะเพราะว่าคือข้อมูลตัวละครของ Specter the Unchained มันมีค่อนข้างเยอะ อ่าโอเคถ้างั้นก็เดี๋ยว see you again next time ครับไว้เจอกันใน part หน้าจะเป็นใครก็รอติดตาม คนต่อไปได้เลยนะครับผม See you guys บ๊ายบาย